สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องอนุวัฒน์จัดรถให้นะครับ วันนี้นะครับผมบอยมีเจ้า Mitsubishi นะครับ 1.2 GLS นะครับผมปี 18 นะครับ ราคาคันนี้กระชากใจมากนะครับ 299,000 ยังไม่ถึง 300,000 นะครับ ราคา 299,000 นะกับสภาพแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆโครงสร้างทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งตัวถังเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับว่ามิติคันนี้เป็นไงบ้างครับ มาเริ่มจากกันที่ด้านหน้านะครับผม อันนี้ไฟหน้าเขาเรียกไฟหน้าแบบโคม multi-reflector นะครับผมเป็นโคมจานฉายนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ daytime running นะครับ เป็นแนวเส้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับผมป้ายทะเบียน 3 หลักนะครับ 133 นะครับ รถคันนี้เป็นรถสีดำนะครับผม ประตูโครงสร้างเดิมๆ แก้มข้ามหนึ่งแก้มข้ามเดิมๆนะครับ กระจกมองข้างนะครับ แบบมีไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้านะครับผม ล้อแม็กอลลอยนะครับ ยางมิชลินนะครับผม ซีรีส์ยางที่ใส่อยู่ตอนนี้นะครับ 185 60 ขอบ 15 นะครับ ปียางอันนี้นะครับผมปี 19 นะครับ ปีใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ก็คือดอกยางหนานะครับ ยังใช้งานได้อีกเยอะเลยนะครับผม มือเปิดประตูเป็นแบบสีเดียวตัวรถนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ มีกันสาดมาให้แล้วนะครับผม อันนั้นเดี๋ยวจัดหามาให้นะครับผม ต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ผมมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ มีกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลังอยู่ตรงนี้นะครับ ผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ เรื่องความปลอดภัยตอบโจทย์เลย แล้วก็คันนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์การเตือนการกันชนข้างหน้าด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในกันครับว่าเป็นแบบไหน เมื่อเปิดประตูมานะครับผมภายในเป็นสีดำนะครับ ผมแผงประตูสีดำนะครับผมมีตรงนี้เขาเรียกว่าสี piano black นะครับผมหรือดำเงานั่นเองนะครับ กระจกไฟฟ้า4บานนะครับออโต้ฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็ปุ่มล็อกกระจกนะครับ ประมาณนี้มือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียม แล้วก็อันนี้นะครับผมปุ่มที่ผมบอกนะครับ เป็นการเตือนการกันชนหน้านะครับผมแล้วก็ traction control นะครับ อันนี้เป็นพวกสวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับผมปุ่ม engine start stop นะครับ ช่องแอร์แบบวงกลมนะครับ หมุนได้ 360 องศาก็คือหมุนได้รอบเลยนะครับ หน้าปัดใสๆนะครับผมโคมหน้าปัดไม่มีแตกลายงาไม่ขุ่นนะครับพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ดีไซน์ 3 ก้านนะครับผมมาพร้อมกับ cruise control ด้วยนะครับ อันนี้จอแท้เดิมโรงงานนะครับของ Mitsubishi นะครับ แล้วก็แอร์ดิจิตอลนะครับผมประมาณนี้ช่องเสียบ USB อยู่นี้นะครับผมรองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับ ไม่ธรรมดามีช่องเก็บของนี้ แล้วก็อันนี้นะครับช่องปล่อยไฟกระแสไฟประมาณ 12 โวลต์นะครับผมเสียบที่จุดบุหรี่ได้นะครับ แล้วก็มี Airbag นะครับ บริเวณคอนโซลด้านบนนะครับ แล้วก็ เก๊กเก็บของนี้นะครับเล่มคู่มือมีครบนะครับพลาสติกไม่มีแตกหักหรือชำรุดนะครับเกียร์เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่เบาะนะครับอันนี้นะครับเบาะเดิมๆหมดเลยตะเข็บแดงด้วยเดินด้ายตะเข็บแดงนะครับเบาะหนังโครงสร้างเดิมๆนะครับไม่มีแตกชำรุด เดี๋ยวเรามาดูกันที่บริเวณ ภายในห้องโดยสารแถวที่2กันบ้างครับ อันนี้นะครับแผงประตูทางด้านหลังนะครับก็เป็นสี piano black เหมือนกันนะครับสวิตช์กระจกไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับผม ผ้ายางมีมาให้ครบหมดเลยนะครับผมมาพร้อมกับพรมด้วยมีพรมให้ในตัวนะครับผ้ายางตรงรุ่นนะครับบริเวณด้านหลังตรงนี้นะครับสามารถวางแก้วน้ำหรือสิ่งของตรงนี้ได้นะครับผม พนักพิงด้านหลังนะครับผมมีหมอนรองคอนะครับสำหรับที่นั่งคนกลางแล้วก็มีที่พักแขนด้วยนะครับสามารถวางแก้วน้ำได้ตรงนี้นะครับ คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระทางด้านท้ายรถกันบ้างครับดูว่าสภาพเป็นแบบไหนไปครับ ห้องเก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะครับผมมีถาดรองมาให้หมดแล้วนะครับผมเครื่องมือมีครบนะครับผมแผ่นแม็กไลท์ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับไม่มีชำรุดหรือเป็นขุยนะครับผม ยางอะไหล่มีนะครับผมแม่แรงมีเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับแม่แรงอยู่ตรงใต้เบาะคนนั่งนั่นเองนะครับ อันนี้ตะเข็บโครงสร้างของตัวถังเดิมๆไม่มีตัดต่อแน่นอนไม่มีชนหนักแน่นอนหรือจมน้ำพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนการันตีโดยโตโยต้าชัวร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดู เขาเรียก แม่แรงนะครับ นี่แม่แรงรุ่นใหม่ๆจะอยู่บริเวณใต้เบาะผู้โดยสารนั่งหน้านะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อที่ห้องเครื่องกันครับว่าห้องเครื่องคันนี้เป็นสภาพแบบไหนกันครับ ต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับผมอันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1.2 นะครับหรือเครื่อง 1,200 ซีซีนั่นเองนะครับผมน็อตฝากระโปรงไม่เคยผ่านการแกะแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ เบ้าโช้คนะครับสมบูรณ์นะครับไม่มีแตกหักชำรุดนะครับตะเข็บโครงสร้างดีหมดเลยนะครับ ขาไฟหน้าไม่หักนะครับโคมไฟหน้าไม่ช้ำคานหน้าไม่มีการชนหนักแน่นอนการันตีคานหน้าเดิมๆเลยไฟหน้าข้างนี้ก็เช่นกันนะครับโคมไฟไม่ช้ำน็อตไม่เคยผ่านการแกะเลยนะครับน็อตฝากระโปรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็หากใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้เข้ามาที่เบอร์ 0957372333 นะครับผมบอยนะครับยินดีต้อนรับนะครับโทรเข้ามาปรึกษาหรือ add ไลน์กันได้นะครับผม ID Line 49050000186 นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมหากผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามนะครับและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมนะครับเวลาที่ผมอัปโหลดแล้วมันจะเด้งเตือนนะครับผมย้ำอีกทีนึงคันนี้ราคา 299,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมออกได้ทุกอาชีพนะครับผมยกเว้นมิจฉาชีพออกไม่ได้นะครับขอให้คุณมีอาชีพที่มั่นคงแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับผมวันนี้นะครับผมบอยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ